มาตกแต่งรูปภาพและวิดีโอของเรา ด้วยสติ๊กเกอร์และอีโมจิในแอปพลิเคชัน LINE ที่เราเคยโหลดกันไว้แล้ว ติดตามกันได้เลยครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ เข้าไปที่แชท จากนั้นเข้าไปหาเพื่อนที่เราจะคุยด้วยนะครับ จากนั้น กดที่รูปภาพ เลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการตกแต่งนะครับ ตอนนี้ผมขอเลือกภาพนิ่งก่อนนะครับ เมื่อเลือกมาแล้ว ข้างบน ก็จะมี รูปดินสอนะครับ สามารถที่จะเอาลายมือเราเขียนได้เลย เลือกสีที่เราชอบแล้วเขียนได้เลย เมื่อเรียบร้อยแล้วดัน ต่อไปก็จะเป็นการครอปภาพแล้วก็หมุนภาพนะครับ ถ้าเกิดเราถ่ายรูปกลับด้านมาหรือว่า ต้องการย่อขยายขนาดภาพก็จัดการได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วดัน T text ก็คือพิมพ์ตัวอักษรลงไปนะครับ ในที่นี้ผมไม่พิมพ์แล้วกันเนาะ ก็คือสามารถพิมพ์ได้ ในที่นี้ผมไม่ใช้นะครับ แล้วก็จะมีรูปสติ๊กเกอร์นะครับ รูปสติ๊กเกอร์เนี่ยก็จะมีสามส่วนมี basic มีสติ๊กเกอร์และอีโมจิ นะ basic นี่ก็จะเป็นส่วนของที่ไลน์เขาเตรียมไว้อยู่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นแบบเดิมๆเนาะที่เราเคยเคยเห็นกันอยู่ เช่นตอนนี้บอกเวลา ก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วสามารถแต่งอื่นเพิ่มได้กดใหม่กดที่สติ๊กเกอร์เหมือนเดิม ไปมาเลือกข้างล่างใช่ไหมครับ basic เราเปลี่ยนเป็นสติ๊กเกอร์ คราวนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ที่เราซื้อ หรือโหลดมาเก็บไว้นะครับ เลือก ผมเลือกรูปนี้แล้วกัน ก็ตกแต่งตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็มีรูปวงล้อสีสามอันซ้อนกัน ก็เป็นการย้อมสีให้กับภาพของเรา ว่าภาพเราจะเป็นโทนไหนยังไง หรือมีเอฟเฟกต์นะฮะเช่น Gold Dust ประกายทองต่างๆสมมติผมถูกใจแล้วก็กดส่งเลยนะครับที่รูปจรวดข้างล่าง เสร็จแล้วครับ ต่อไปผมจะลองทำในวิดีโอดูบ้างนะครับ จากนั้นเลื่อนไปที่วิดีโอที่เราต้องการ วิดีโอนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันเล็กน้อยก็คือจะมีตัวปิดเสียง ต่อไปมีรูปกรรไกร ตัดวิดีโอเอาว่าจะเอาช่วงไหนเลื่อนเลยหัวท้าย T text ก็เป็นการพิมพ์ตัวอักษรนะครับเช่นกันอันนี้ผมขอพิมพ์ พิมพ์ตัวอักษรตรงตัว T ข้างล่างมุมนี้เห็นไหมครับที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเป็นการเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนรูปแบบต่างๆสมมติผมเลือกตัวนี้ ไปวงล้อสีก็เปลี่ยนสีได้นะ นี่เห็นไหม อ่าผมชอบอย่างนี้ ดัน เลื่อนได้ขยายได้ ต่อไปดินสอก็ คือการเขียนนั่นเอง ขอเลือกสีขาว อืม ตอนนี้ก็เป็นการเขียนเรียบร้อยแล้วดัน แล้วก็รูปสติ๊กเกอร์ ก็เหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกับเมื่อกี้อ่ะเลือกเป็นหนึ่งรูป ย้อมสีไหม ก็ลองดูนะครับเผื่อถูกใจ รูปไหนแบบไหน ถ้าผมพอใจแล้วก็กดส่งเลยครับรูปจรวด เสร็จแล้วครับส่งไปแล้ว นอกจากจะตกแต่งภาพในห้องแชทของเราแล้ว เรายังสามารถที่จะไปแต่งภาพในไทม์ไลน์ก็ได้ ภาพที่เราตกแต่ง ก็จะขึ้นมาอยู่ในไทม์ไลน์ วิดีโอก็เช่นกันนะครับและนอกจากในไทม์ไลน์แล้วในสตอรี่ก็ยังทำได้ กดไปที่ Add Story แล้วก็ Send วิดีโอที่เราตกแต่งก็จะเข้าไปอยู่ในสตอรี่ของเรา วิดีโอที่เราตกแต่ง ก็ไปอยู่ในสตอรี่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับ เป็นการตกแต่งภาพและวิดีโอให้สวยงามและน่าสนใจ ก่อนที่เราจะส่ง ไปโพสต์ตามที่ต่างๆนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใครมีรูปสวยๆ เท่ๆนะเอามาโพสต์อวดกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ